เช้านี้กำลังริดใบอีกต้นหนึ่งอยู่ นะครับ ต้นนี้ไม้เก่า ทำทรงลู่ลมเหมือนกัน เพิ่งต้องทำเสาใหม่ครับกิ่งมันยืดไปหน่อยแล้ว ริดใบออกหมดเลย น่าจะอีก 2-3 เดือนน่าจะเต็ม นะครับ เนี่ยต้นนี้ รายละเอียดครบหมดครับ ไม่จบละ เดี๋ยวเราทำปลายกิ่งหน่อย มุมนี้อีกมุมหนึ่งดูมุมนี้ก็อีกมุมหนึ่ง มีซากด้วยต้นนี้